โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนในวันตรุษจีนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher X2 อยู่กับผมครูต้วย 56 มม ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Free Fire เช่นเคยครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็มีซองมาแจกให้กับทุกคนครับซึ่งเป็นวันตรุษจีนมันต้องมีซองดิทุกคนแต่ไม่ใช่ซองอั่งเปานะครับทุกคนครับแต่เป็นซองผ้าป่าครับทุกคนตบมือ นะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับผมจะมีซองผ้าป่านะครับแจกให้กับทุกคนเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยร่วมสมทบทุนนะครับทำบุญร่วมกันนะครับทุกคนโอเคเรามาเข้าเรื่องเกมกันเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ให้บริการรับฝากขาย ID เกม Free Fire นะครับทุกคนสำหรับใครที่มี ID เกม Free Fire ที่ไม่ได้เล่นแล้วหรือว่ามีหลาย ID หรือว่าเป็นพ่อค้าแบบว่าขายไม่ออกก็สามารถนำมาฝากผมขายได้นะครับผมก็จะทำคลิปพูดแบบ ต่างๆนะครับแล้วก็มาลงช่อง YouTube ของผมให้ผู้คนเนี่ยมาเลือกซื้อเลือกหานะครับก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังนะครับนะผมก็มีเว็บสุ่มเพชรที่แบบคุ้มๆมาแนะนำ
เอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเว็บสุ่มเพชร Free Fire ที่ดีที่สุดตอนนี้เลยนะครับ เข้ามาหน้าเว็บเสร็จเรียบร้อยครับ ไปที่ด้านบนขวานะ แล้วกดล็อกอินผ่าน Facebook ได้เลย หลังจากนั้นให้ทุกคนกดมาที่หัวข้อเติมเงินครับ แล้วกดไปที่แจ้งโอน to wallet เลยนะครับ หลังจากเข้ามาหน้านี้ครับ ทุกคนจะเห็นเบอร์ wallet ที่ขึ้นโชว์อยู่ตรงนี้นะ ให้ทำการโอนเงิน wallet เข้าไปได้เลย หลังจากนั้นจะได้เลขอ้างอิง ให้นำเลขอ้างอิงมากรอกลงในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยนะครับ เรียบร้อยครับผมเติมเงินง่ายดายจริงๆ โอเคครับหลังจากทุกคนเติมเงินเสร็จเรียบร้อยให้ทุกคนกดเข้ามาที่สุ่มของรางวัลตรงกลางนี้เลยนะครับผมนี่ครับผมพอเราเข้ามาหน้าสุ่มของรางวัลเราจะเห็นเกมทั้ง 3 เกมอยู่ตรงนี้ครับนี่มีเกมใหม่มาด้วยทุกคนว้าวมีท่าปักธงด้วยทุกคนเข้าไปดูกันหน่อยดีกว่าโอ้โหสุ่ม10เครดิตลุ้นรับท่าปักธงเกินไปหรือเปล่ามีชุดไซตามะด้วยทุกคนเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยเกมนี้แต่วันนี้นะครับเราไม่ได้มาสุ่มเกมนี้ครับเราจะไปที่วงล้อสุ่มเพชรครับวันนี้พี่หิวเพชรครับทุกคนครับสุ่ม15เครดิตเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเอาแล้วครับวงล้อหมุนไปครั้งที่1แล้วหมุนไปหมุนไปตรงนี้ยังไง 3,000 เพชรออกเลย 3,000 เพชรออกเลยทุกคนเกินไปไปต่อไปต่อเลยรัวๆรัวๆหมุนมาหมุนมาแล้วเฮ้ย1,000 เพชรเฮ้ยรวยเลยนะรวยเลยแบบนี้รวยเลยเอาแล้วไปต่ออย่าหยุดอย่าหยุดจังหวะนี้เว็บใหม่มาแรงครับมันโอ้โหมาอีก 3,000 เพชรทุกคนเว็บใหม่รางวัลมันแตกดีเวอร์บอกเลยนะถ้าใครยังไม่ได้เล่นนะครับผมพลาดเลยนะครับรีบมาใช้บริการกันนะครับผมเว็บสุ่มเพชรเมกาเกมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับน้องๆทุกคนใครชอบสุ่มนะครับลองมาใช้บริการกันดูครับลิงก์อยู่ใต้ description แล้วครับไปเล่นกันเลย
โอเคครับก็อยู่กับรหัสสินค้า 136 ครับในราคา 1,000 บาทถ้วนครับหน้าโปรไฟล์ของเราก็ตามนี้เลยครับนะเลเวล 50 ครับไลท์298 ครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับบอกเลยว่าตึงๆครับหัวคาบุกิสุดสายไลท์ของเราดูแฟชั่นตัวละครกันบ้างครับทุกคนครับเหมือนว่าโคโน่เคนลี่เคอะไรต่างๆครับตัวละครหลักพร้อมเล่นเลยนะครับทุกคนครับนะ
อย่าเชื่อในปาฏิหาริย์
ตัดภาพที่คนรู้ครับอย่าเชื่อในปาฏิหาริย์ครับนี่เลยครับแฟชั่นของเราครับนะมันจะเป็นตาดำตาแดงอะไรต่างๆครับครบเซตพร้อมเล่นเลยนะครับนี่เลยนะครับหัวมะลิกิ้งกองของน้องกองแกงครับ นี่ครับทุกคนครับคาบุกงคาบุกิอะไรต่างๆครับทุกคนหนวดโคงหนวดขาวอะไรต่างๆครับมีแน่นอนครับทุกคนดูดิ เอานี่อันนี้มันใส่ rank Gold ได้แล้วครับทุกคนตอนนั้นเป็น rank แดงใช่ปะ GM ปรับใหม่ใช่ปะโอ้ยโคตรเท่เมื่อกี้เป็น rank แดงทุกคนนะหน้ากากโคตรเท่แสดงว่าใส่เป็นใส่ rank แดงครับทุกคนเนาะ rank แดงซีซั่นนี้ก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับนะเป็นไงนะครับโคตรติงโคตรเท่โคตรเวอร์ครับทุกคนครับในราคา 1,000 บาทนั่นเองครับทุกคนครับนะกินปืน skin อาวุธอะไรต่างๆก็นี่ครับนะเสื้อแฟชั่นอะไรต่างๆก็ครบตามนี้เลยครับมาดูกล่องกันบ้างครับ Cupid Love ครับทุกคนอื่นๆกันบ้างครับ30ครับทุกคนก็คิดลูกแก้วอีก3ลูกนั่นเองครับต่อไปดูแฟชั่นของผู้หญิงกันบ้างครับผู้หญิงเนี่ยตภาพ พี่เคลลี่เลยครับนี่เลยครับสิทธิ์ขั้นสูงขั้นนี้ครับบอกเลยว่า
I love feeling.
ID น่าจะเพิ่งปั้นใหม่ๆครับนี่ครับหัวโค้งหัวขาวอะไรต่างๆครับเป็น ID ที่ดวงดีมากครับทุกคนลองซื้อไปนะคนบอกว่าได้ลดถ้ามีลด 90% อาจจะได้ครับเป็น ID ที่ดวงดีดวงหนึ่งเลยครับนะ ID ที่ ID ดวงดีที่ ID 1เลยนะครับ ID ดวงดี ID 1เลยนะครับนะพูดยังไงมาทุกคน ID ดี ID ดวงดี ID 1เลยนี่ครับทุกคนครับนี่เลยนะครับนะต่อไปดูคู่หูตัวละครกันบ้างครับในราคา 1,000 บาทนี่ไงนะครับนะว่าจะเป็นนกแมวหมูอะไรต่างๆครับทุกคนมาดูแบบคู่หูตัวละครดูแล้วนะครับนะคอลเลกชันกันบ้างครับนะท่าบัลลังก์ท่าเตะฟุตบอลท่านั่งบัลลังก์อะไรต่างๆครับนี่เลยนะครับครบเซตค่าถ่ายรูปอะไรต่างๆครับขอสะพายของเราดูดิ ไทโกแบ็กอะไรต่างๆกล่องดวงใจแล้วก็ยานพาหนะครับทุกคนแอร์บอร์สุดเท่สุดแรงของเราบัดดี้เอสเดสนะครับทุกคนแล้วก็ล่มชูชีพครับดูพื้นหลังครับพื้นหลังตินอะไรที่เยอะมากๆครับทุกคนแล้วก็รูปภาพของเราก็ตามนี้เลยนะครับนะบอกเลยว่านะครับทุกคนนะ คุ้มๆทุกคนหมัดไฟไซตามะดูดิเอ้ย AK เลเวล4อ่ะทุกคนเลยราคา 1,000 บาท AK บอกเลยเอาไปอัพอีกนิดเดียวแล้วก็สกาคิวปิดเลิฟด้วยนะครับทุกคนนะอุ้ยคุ้มๆมาทุกคนนะ XM ปง M8 ครับ AN94 ครับโอ้โหมี AK นะครับ UMP ทุกคนดูดินะครับ P90 ครับทุกคนแล้วก็ shotgun ของเราครับ shotgun DSI ครับทุกคน sniper สีเหลืองทองเลยครับ 1,000 บาทเอาดิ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 ทุกคนนะสำหรับใครที่มองหา sniper กระทะนะครับถือหน้าล็อบบี้หิมะด้วยนะครับนะแล้วนี่ครับมีคาตานะแล้วก็คาตานะตามนี้เลยครับมีดหัวตัดไม้เบสบอลคาตานะนะครับหมัดจริงจังแล้วก็ระเบิดอีก5รูปแบบแล้วก็ ice wall อีก2ครับทุกคนครับเวอร์เวอร์เวอร์วังวังทุกคนดูดิโอ้โหคาตานะถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจนะครับในราคา 1,000 บาททักมาได้เลยนะครับโอเคครับก็อยู่กับรหัสสินค้า 137 ในราคา 1,250 บาทครับทุกคนครับหน้าโปรไฟล์ของเรามาด้วยเลเวล54ครับไลท์600ครับทุกคนครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยครับมีสิทธิ์ขั้นสูงแบบ RUOK ด้วยนะครับต่อไปมาดูกันที่แฟชั่นตัวละครกันบ้างครับตัวละครของเราเนี่ยมีโคโนเคลลี่ฮายาโตะโนทาร่าอโลกอะไรต่างๆตัวละครหลักพร้อมเล่นเลยนะครับต่อไปมาดูแฟชั่นตัวละครกันนะครับนั่นนี่ครับหัวโคงหัวขาวแมสปิดทรงกิบปากนะครับทุกคนครับนะเซตอะไรต่างๆครับทุกคนดูดินะครับในราคาหัวคาบุกงคาบุกิอะไรก็มีเหมือนกันครับในราคา 1,250 บาทครับทุกคนดีทุกคนใส่ไฮไลท์เลยนะครับนะสายนี้นะครับนะหนวดขาวหนวดเขียวอะไรต่างๆครับทุกคนครับมีแน่นอนครับทุกคนตาดำตาแดงครับนี่เลยครับชุดถอดเสื้อชุดแบบสิทธิ์ซีซั่นสูงครับชุดสายไฮไลท์อะไรต่างๆครับชุดนี้เลยครับผ้าคลุมล่องหนนะครับนะหลายคนเนี่ยชอบใช้ครับนะสายไฮไลท์เขาชอบใช้กันนะครับนี่เลยครับแฟชั่นกางเกงของเราก็จะมีตามนี้เลยนะครับนะบอกเลยว่าตึงๆแร่ๆตึงๆเลยนะครับทุกคนไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเลยครับซื้อไปเนี่ยเล่นได้เลยนะครับนี่ครับนักรองเท้าอะไรต่างๆครับรองเท้าบาวบงบาวันกางเกงที่บาวันชอบใส่ครับมาดูอื่นกันบ้างครับชิตัน13ลูกแก้ว6ลูกนั่นเองครับทุกคนต่อไปมาดูกันที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับของผู้หญิงเนี่ยตัดภาพไปที่โมโคเล็กเดียวอะไรแล้วกันครับผมชอบโมโคนะครับนะนี่ครับหัว RUOK อะไรต่างๆครับมีแน่นอนครับเพราะว่าเป็นสิทธิ์ขั้นสูงครับบอกเลยว่าสิทธิ์ขั้นสูงนี้แรงๆเลยครับนี่ครับเป็นไงนี่ครับ นะครับแมสปิดพงผ้าปิดปากอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับมาดูแฟชั่นแว่นตากันบ้างแฟชั่นนะครับนะนี่คือแฟชั่นเสื้อกันบ้างครับนี่เลยครับเสื้อของอายงโอเคอายุคงอายุโอเคอะไรต่างๆใส่ให้ลงไฮไลท์ชุดส้มชุดบอลอะไรต่างๆมีครบแน่นอนนะครับนะทุกคนนำมาดูแบบกางเกงกันบ้างครับนี่เลยนี่ครับกางเกงใส่ไฮล็อกไฮไลท์อะไรต่างๆครับมีครบแน่แน่ชัดจัดจริงครับดูดีนะครับกางเกงแบบนี้ก็มีเหมือนกันครับทุกคนครับนะต่อไปมาดูกันที่รองเท้าครับทุกคนแฟชั่นรองเท้าครับนี่เป็นไงกางเกงอะไรเนี่ยทุกคนโอ้โหนะครับต่อไปมาดูกันที่คู่ตัวละครของเรานะครับก็จะมีทั้งนกฟินิกอะไรต่างๆมีครบเซตเลยครับนกไฟด้วยนะครับทุกคนมาเพนดี้มีแพนด้าคอลเลกชันท่าทางของเราครับนี่เลยครับนะท่าทางโปรยเงินอะไรต่างๆท่าเศร้าท่า เยอะแยะมากมายกระเป๋าสะพายครับทุกคนกระเป๋าสะพายแบบรอยัล ดอลลาร์สเตทฟัดนะครับทุกคนคิงนั่นเองครับขายของไซตามะนี่เองครับทุกคนครับนะแล้วก็ยานพาหนะ ไอบอทสุดเท่สุดแรงไม้กายสิทธิ์ครับทุกคนเป็นแม่มดกันเลยทีเดียวนะครับนะทุกคนต่อไปมาดูพื้นหลังกันบ้างครับนี่เลยพื้นหลังของเรา Heroic Banner ซีซั่น16ครับนะแสดงว่าเป็นซีซั่น16ครับแสดงว่าต้องมีเสื้อซีซั่น16แน่นอนครับนะนี่คือตาเรียกว่ารูปนั่นเองครับต่อไปมาดูอาวุธกันบ้างครับในราคา 1,250 บาทครับนี่ M4 ครับทุกคนครับ AK นะครับทุกคนโอ้โหอัตราการยิงบวก1แม่นยำด้วยนะครับยิงหัวปักปักปักเลยนะครับทุกคนครับแล้วก็ M14 ครับสกาของเราคอซ่า SKS M249 ฟาร์มัส XM8 กระโดดยิงหัวและ M60 ลั่น2ด้วยโอ้โหลั่น2บอกเลยว่าลั่น2ยิงมันครับทุกคนลากหัวขึ้นง่ายมากครับดูนี้ UMP ครับ MP5 VS นี่ครับ MP40 P90 นั่นเองครับดู shotgun Evo สีเขียวครับทุกคนครับแล้วก็นี่เลยครับลูกซอง D-Tag ครับทุกคนครับ Tropical Parrot ครับทุกคนแล้วก็นี่เลย sniper นะครับที่ว่า Duke Swallow Trail นี่เองนี่ครับแล้วก็นี่ครับ Pistol มารีของเรากระทะถือหน้าล็อบบี้สวยๆงามๆเลยนะครับมีทอนตัดอีก5แล้วก็ไม้เบสบอลแล้วก็คาตานะสีฟ้าแรงเลยนะครับต่อไปมาดูระเบิดสีรูปแบบไอวอลอีก2ครับอาร์เธอร์ของเราก็ตามนี้เลยนะครับในราคา 1,250 บาททักมาได้เลยโอเคครับก็อยู่กับรหัสสินค้า 138 ในราคา 800 บาทถ้วนนั่นเองครับทุกคนครับมาดูหน้าโปรไฟล์ของเรามาด้วยเลเวล 52 ไลท์300 ครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับนะดูมี AK ด้วยนะครับทุกคนต่อไปมาดูแฟชั่นตัวละครครับนะตัวละครของเรามีโคโน่เคลลี่อโลกอะไรต่างๆตัวละครหลักพร้อมเล่นเลยนะครับต่อไปมาดูแฟชั่นกันบ้างครับนี่เลยครับนะว่าจะเป็นหัวเหลืองหัวอะไรต่างๆครับนี่เลยนะครับทุกคนครับผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าเขาเรียกว่าหัวอะไรนะครับนะหัวยากุซ่าก็มีเหมือนกันนะครับต่อไปดูแฟชั่นแว่นตาครับ นี่เลยครับแฟชั่นแว่นตาแรๆเลยนะครับทุกคนครับผ้าปิดปงปิดปากนะครับตาดำตาแดงตาธงชาติไทยอะไรต่างๆครับดูแฟชั่นเสื้อกันบ้างครับนี่เลยครับถอดเสื้อของเราครับ Purple Trap นั่นเองครับทุกคนครับนะแล้วก็ดูแฟชั่นกางเกงครับทุกคนครับนะกางเกงใส่ให้ลงไฮไลท์ปีกนกก็มีเหมือนกันนะครับนี่เลยครับทุกคนครับนี่เลยครับรองเท้าของเราแล้วก็มาดูกล่องครับทุกคนแพ็กเกจแล้วก็คริสตัลครับทุกคนคริสตัล47ลูกแก้วอีก1ลูกครับทุกคนบัตรเป็นชื่ออีก1ใบซื้อไปเนี่ยเปลี่ยนชื่อได้เลยไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับทุกคนครับดูตัวละครผู้หญิงกันบ้างครับตัวละครผู้หญิงเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับตัดที่คิลลี่โดนสวิปเลยนะครับนี่เลยนะครับหัวของเราครับทุกคนครับนี่เลยเป็นไงนะครับสิทธิ์ขั้นทรงขั้นสูงอะไรต่างๆครับนี่เป็นไงนะครับผ้าปิดปงปิดปากอะไรต่างๆอุ้ยโคตรเท่โคตรแรงมากับความแรงความตึงอยู่ที่นี่ที่เดียวครับในราคา 800 บาทนั่นเองครับทุกคนนี่นะครับดูแฟชั่นกางเกงกันบ้างครับนี่ครับกางเกงปีกนกของผู้หญิงผู้ชายมีครบเซตเลยนะครับนะแฟชั่นรองเท้าของเราแล้วก็ตามนี้เลยนะครับมาดูคู่หูตัวละครกันบ้างครับนี่เลยครับไม่ว่าจะเป็นลิงนะครับนกฟินิกอะไรต่างๆนะครับหมาเพนดี้หมีแพนด้าต้องดูคอลเลกชันท่าทางกันบ้างครับนี่ครับท่าคอลเลกชันนี้นะครับนะเห็นหลายคนชอบใส่ครับแบบว่า พักแล้วก็ไม่ว่าดูตัวเองนะครับนะดูกล่องดวงใจของเขาพานะก็ตามนี้ครับแอร์บอร์ดสุดเท่สุดแรงแม่กวดไม้มดครับไม้กวดไม้มดนะครับนะแล้วก็พื้นหลังของเราครับพื้นหลังวันพันช์แมนสุดเท่สุดแรงแล้วก็รูปของเราแล้วก็ตานะครับต่อไปมาดูคอลเลกชันอาวุธกันบ้างครับว่าจะตึงแค่ไหนครับนี่เลยครับ M4 ลั่น2ด้วยครับทุกคนครับกิฟฟินเฟอร์ดี้ครับ AK Blue Flame Dragon ครับนี่เป็นไงดาโคนี่เองครับเวล2ด้วยนะครับทุกคนเอาไปอัพเลยนะครับทุกคนครับนะบอกเลยว่า SKS นี่ครับทุกคนฟาร์มัส XM8 M60 AN นะครับทุกคนครับดู SMG กันบ้างครับ UMP MP5 ครับทุกคนดูดิดู shotgun ครับนี่เลยนะครับลูกซอง ดีแท็กซองควงดีแท็กอ่ะในราคา800 บาททุกคนสุ่มไปดิได้ขนาดนี้เลยเหรอนะครับได้ AK ด้วยนะครับนะแล้วก็นี่เลยครับกระทะนะครับมีดหัวตัดไม้เบสบอลแล้วก็คาตานะสุดเท่สุดแรงถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ระเบิดอีก5รูปแบบครับ ice wall อีก5รูปแบบเหมือนกันทุกคนดูดิในราคา800 บาทนะครับในรหัสสินค้า138ถ้าใครสนใจทักมาได้เลยนะครับโอเคเลยครับก็อยู่กับรหัสสินค้า139ในราคา999 บาทนั่นเองครับทุกคนครับหน้าโปรไฟล์ของเราก็ตามนี้ครับเลเวล54ครับไลท์ 500นะครับแล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับดูตัวละครกันบ้างนะครับนี่เลยนะครับตัวละครของเราครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นเคลลี่โจเซฟลอล่าอะไรต่างๆครับแม็กซิมอะไรต่างๆครับตัวละครหลักพร้อมเล่นเลยนะครับนะนี่ครับหัวของเขาครับไม่ว่าจะเป็นตาดงตาแดงกล้ามดำนะครับทุกคนมีแน่นอนครับนะหัวมาขนาดนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นหนวดโคงหนวดขาวนะครับผ้าปิดปงปิดปากอะไรต่างๆครับแมสเก็บทรงนิดนึงไงอุ้ยหล่อเท่นะครับบอกเลยว่าแมสนี้มันหล่อกว่าเท่แมสแบบว่าเมสหัวขาวนั่นนะทุกคนดูดินะครับนี่คือแฟชั่นเสื้อนะครับทุกคนแล้วก็กางเกงของเรานี่ครับนะนี่เลยนะครับต่อไปดูแฟชั่นรองเท้าครับทุกคนนี่นะครับนะต่อไปก็ตามนี้เลยนี่ครับนะต่อไปดูคริสตัลนะครับ21ครับลูกแก้วอีก1ครับแล้วก็พิมพ์เขียวอะไรต่างๆครับทุกคนดูดิโอ้โหโคตรตึงโคตรแรงมากับความตึงความแรงอยู่ที่นี่เลยนะครับมาดูตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับนี่เลยนะครับนะเซตของแบบเซตสิทธิ์ขั้นสูงครับทุกคนมีหรือเปล่าครับนะเซตนี้เลยนะครับผ้าปิดปงปิดปากอะไรต่างๆนี่ครับนี่เลยครับหัว APELAPATO อะไรต่างๆครับหัวซูเหมยฟางครับทุกคนครับแล้วก็ผ้าปิดปงปิดปากนะครับแฟชั่นของผู้หญิงก็ตามนี้เลยนี่ครับนะตัวแฟชั่นตึงๆอ่ะดูดิใส่ให้ลงไฮไลท์บอกเลยว่าในราคา950 บาททุกคนเอาไปเล่นได้เลยนะครับทุกคนครับไม่ใช่นะครับ999 บาทนั่นเองครับไม่ใช่950 บาทนะครับพูดผิดกับเมื่อกี้นี่ครับนี่ครับแฟชั่นรองเท้าของเราแล้วก็ชุดเซ็ตของเรานะครับนะเราไปดูคู่หูตัวละครกันบ้างครับนี่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลิงครับนะนกต่างๆลิงไม่มีนะครับหมาหมีแพนด้าหมาแพนดี้อะไรต่างๆคู่คอลเลกชันกันบ้างครับนี่เลยถ้าแบบว่าท่าทาง challenge challenge on เป็นไงเข้ามาสิท่าทางเข้ามาสินะครับแล้วก็โดดขึ้นรถถ่ายรูปอะไรต่างๆครับกระเป๋าสะพายของเราก็มีอสูรและกายอวกาศครับทุกคนกล่องดวงใจก็ตามนี้เลยนะครับยานพาหนะมีเลยเป็นไงนะครับ airboard สุดเท่สุดแรบอร์ดเงินก็มีนะครับนะ money board นั่นเองครับร่มชูชีพของเรา แล้วก็พื้นหลังนั่นเองนี่ครับทุกคนโอ้โหเยอะมากครับทุกคนครับพื้นหลังแบบว่าแรงแดงแรงโกอะไรต่างๆครับนะแล้วก็ ABC 1Z เนี่ยนี่เขาหามาได้ยังไงครับทุกคนครับ ABC 1Z เนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับนะต่อไปมาดูคอลเลกชันอาวุธปืนกันบ้างครับอาวุธปืนของเราก็จะมี M4 ครับทุกคนครับ AK ครับ M14 สกาดูนเซชั่นก็มีนะครับนะ SKS ครับทุกคน M2 M249 FAMAS ครับทุกคนแล้วก็ตามนี้เลยมาดู SMG กันบ้างครับ UMP MP5 V SMP40 P90 ดู shotgun ครับนี่เลยครับ shotgun แบบว่า Bioforce ครับ SPAS สีแดงแรงฤทธิ์ของเรา sniper นะครับ pistol ของเราก็ตามนี้เลยไม่ว่าปืนทองปืนดำอะไรต่างๆกระทะ2รูปแบบมีดเราตัดอีก5ไม้บันอีก1ครับทุกคนฟิตของเราระเบิดมือก็4รูปแบบครับทุกคนครับแล้วก็ Archer ของเราแล้วก็เป็นแบบว่า MGL 140นะครับในราคา990 บาทนั่นเองทักมานะครับโอเคครับก็อยู่กับรหัสสินค้า 140 นะครับในราคา 690 บาทครับทุกคนครับนี่เลยครับหน้าโปรไฟล์ของเรากล้ามดำอะไรต่างๆครับมาด้วยเลเวล 52 ครับไลท์ 1,300 ครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับต่อไปมาดูกันที่ตัวละครกันบ้างครับนะตัวละครของเราก็จะมีเคลลี่อโลกโจเซฟอะไรต่างๆตัวละครหลักพร้อมเล่นเลยนะครับนะทุกคนครับวันนี้มาดูแฟชั่นกันบ้างครับแฟชั่นหมวกของเราก็จะตามนี้เลยครับนะหัวกล้ามดงกล้ามดันอะไรต่างๆครับหมวก F อะไรก็มีเหมือนกันนะครับนี่เลยนี่ครับดูแฟชั่นแว่นตาครับทุกคนครับดีดิดูดิ เซ็ตเลยที่แรๆเลยนะครับทุกคนครับ หัวแบบว่าซามูไรสีครามนั่นเองครับทุกคนครับแล้วก็แฟชั่นเสื้อกันบ้างครับนี่ครับแฟชั่นเสื้อทดสอบเสื้ออะไรต่างๆครับมีแน่นอนครับนี่ครับเสื้อโกซีซั่น3เสื้อโกซีซั่น4ครับเป็นไงโอ้โหนะครับไอดีนี้ก็ผ่าน rank Gold มาด้วยเหมือนกันนะครับทุกคนครับไม่ธรรมดาเหมือนกันโกซีซั่น5ชุดส้มชุดนักโทษอะไรต่างๆครับทุกคนดูดิ เวอร์นะครับแล้วก็เสื้อไก่8บิตนะทุกคนหลายคนเอ้ยทุกคนดูดิหลายคนอาจจะต้องการหานะครับในราคา690 บาทนะครับทุกคนครับมีเสื้อกงเสื้อไก่8บิตของเราก็มีเหมือนกันนะครับนี่ครับแฟชั่นรองเท้าครับ Balenciaga เลยครับรองเท้านักบาสนักบาสอะไรต่างๆครับนะนี่เลยครับแฟชั่นรองเท้าแล้วก็ชุดเซ็ตของเราชุดช้างเย็ดนั่นเองครับนะติดตั้งอีก1อันนะครับทุกคนพิมพ์เขียวพิมพ์คงพิมพ์เขียวอะไรต่างๆครับนะดูแฟชั่นตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับนะของผู้หญิงเนี่ ยตามไปดูที่เคลลี่เลยครับนะนี่ครับนี่คือหัวของเขาครับทุกคนครับนะหัวสิทธิ์แค่ขั้นสูงอะไรต่างๆครับหัวนี้คือหัวอะไรเนี่ยนะครับหัวเจ้ายงเจ้าหญิงอะไรหรือเปล่าครับทุกคนครับแล้วก็นี่เลยนี่ครับหัวเซต
I love feeling the
APELAPATO อะไรต่างๆครับทุกคนดูดิแว่นตรงแว่นตาอะไรต่างๆดูซีซั่นเสื้อครับทุกคนครับดูเซตเสื้อครับนี่เป็นไงนะครับแล้วก็แบบว่าฤาษีมนุษย์หินนะครับมนุษย์หินหญิงนะครับหลายคนต้องการไงทุกคนนะราคา690 บาทครับดูดิใส่เสื้อใส่แค่เสื้อนี้เอาไปหม้อหนุ่มหม้อสาวในเฟิร์นฟรีสไตล์บอกเลยว่าติดตึมบอกเลยว่ายืนแอคนิดเดียวก็มาแล้วครับทุกคนครับหนุ่มๆสาวๆนะครับทุกคนครับนะบอกเลยนี่ครับแฟชั่นของเราครับมาดูคู่หูตัวละครกันบ้างครับคู่หูตัวละครเนี่ยก็จะมีทั้งนะครับนกฟินิกซ์นะครับทุกคนครับลิงหมาแมวอะไรต่างๆครับทุกคนมีแน่นอนครับทุกคนมาดูคอลเลกชันกันบ้างครับนี่ครับท่าไก่ครับในราคา690 บาทครับทุกคนครับเอาไปดินะครับท่าไก่นี้น่าจะมากับท่าไก่8บิตหรือเปล่านี้ผมไม่แน่ใจนะครับนะแล้วก็ท่าดันพื้นครับโอ้โหในราคา690 บาทครับทุกคนดูดิเอาเรื่องนะครับนะหลายคนบอกว่าต้องการหาท่าไก่ในราคาไม่ งบต่ำๆนี้เลยครับนะลองเป่าน้องต่ายชมพูครับทุกคนแล้วก็นี่ครับกล่องดวงจงดวงใจอะไรต่างๆแอร์บอร์ดสุดเท่สุดแรงครับร่มชูชีพของเรา ASUS Zenfone Max Pro ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็พื้นหลังนั่นเองครับทุกคนครับมีท่าไก่นะไอดีนี้มีท่ากงท่าไก่ด้วยนะครับทุกคนรูปของเราก็ตามนี้เลยนะครับนะ A ถึง Z ด้วยนะครับนะต่อไปมาดูคอลเลกชันอาวุธกันบ้างครับแน่นอนครับ AK Unicorn ครับ M4 ของเราครับ AK Unicorn ครับทุกคน M14 สกาครับทุกคนดูดิสกาเยอะมากครับทุกคนครับแล้วก็กอซ่าของเรา SKS อะไรต่างๆครับฟามัดนะครับทุกคนแล้วก็ M60 อะไรต่างๆดู AKS กันบ้างครับ UMP นะครับ SMG นี่ครับนะไม่ใช่ AKS ครับ MP5 VS MP40 ครับทุกคนมาดู shotgun ครับลูกซองไฟบรรลัยกันเลยนะครับนะนี่เลยครับ MW ครับทุกคนครับนะแล้วก็ pistol ของเรากระทะ1รูปแบบมีดตัดอีก3ไม้บิดบอล1ครับดูฟิตของเราระเบิดมืออีก8ลูกนะครับทุกคนแล้วก็ไอวอลอีก3ลูกแบบนั่นเองครับทุกคนครับกลับมาด้วย M79 สุดเทสสุดแดงของเราในราคา 1190 บาทนั่นเองโอเคครับก็อยู่กับร้านสินค้า 141 ในราคา 1,600 บาทครับทุกคนหน้าโปรไฟล์ของเรานี่เลยครับเลเวล56 ไลค์823 ครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับมาดูแฟชั่นตัวละครกันบ้างครับตัวละครของเราเนี่ยก็จะมีโคโน่เคลลี่ไฮโตะอะไรต่างๆครับทุกคนนะตัวละครหลักพร้อมเล่นเลยนะครับหน้าต่อไปมาดูการแต่งตัวครับแฟชั่นการแต่งตัวนะครับหัวมงหัวแมวอะไรต่างๆครับหัวลูกโบลิ่งอะไรต่างๆครับหมวกอะไรต่างๆก็มีเหมือนกันครับทุกคนครับนะแล้วก็เซตนี้เลยครับทุกคนเขาเรียกว่าเซต Golden Proximity นะครับทุกคนเซตที่เข้ามาใหม่นี่เองครับทุกคนดูดิเขาก็สุ่มกันแล้วไปแล้วนะครับนะ ID นี้ครับไม่ต้องไปสุ่มนะครับบอกเลยว่าซื้อไปนี่พร้อมเล่นได้เลยครับนะแฟชั่นเสื้อของเขาก็ตามนี้นะครับทุกคนต่อไปมาดูกันที่กางเกงกันบ้างครับนี่เลยครับกางเกงอะไรต่างๆรองเท้านะครับทุกคนครับนะแล้วก็ชุดทรงชุดเซตอะไรต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นชุดก็จิชุดแบบว่าหุ่นยนต์นะครับเดอะทอยนี่เองครับนะกล่องของเราแพ็กเกจของเราก็ไปเปิดเอาเองเด้อนะครับทุกคนครับแพ็กเกจมันกินกองมาแล้วกองแกงอะไรต่างๆครับทุกคนครับแพ็กเกจนะครับนะเห็นบอกว่าชุดยังไม่ได้ชุดมีน้อยแต่ว่าแพ็กเกจยังไม่ได้เปิดนะครับแล้วก็คิดตั้นอีก2ลูกครับทุกคนครับเอาไปแลกเอานะครับทุกคนโอ้โหเป็น ID ที่ดวงดีมากแล้วก็เสียคิดตั้นอีก6กับ42ครับพิมพ์เขียวสกาด้วยนะครับแล้วก็บัตรดิชื่ออีก2ใบคุ้มๆเลยนะครับในราคา 1,600 บาทนั่นเองนะครับทุกคนครับมาดูตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับตัวละครผู้หญิงตัดมาที่เคลลี่เลยนะครับนะนี่เลยนะครับตัวละครของผู้หญิงอะไรต่างๆครับอันนี้น่าจะเป็นเซตอะไรนะครับนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเซตผู้หญิงนี่ผมไม่ชำนาญนะครับนะนี่เลยนี่ครับทุกคนครับนะแบบว่าตึงๆแรงๆเลยครับเซตผู้หญิงเนี่ยน่าจะเยอะนะครับเพราะว่าไอ้นี้น่าจะเป็นของผู้หญิงเล่นนะครับทุกคนครับบอกเลยว่า ดูดิเซตผู้หญิงอะไรต่างๆถ้าใครอยากได้นะครับในราคา 1,600 บาทนั่นเองครับทุกคนครับราคานี้เป็นราคาที่ผู้ขายตั้งขึ้นมานะครับไม่ใช่ราคาที่ผมนะครับเป็นคนตั้งนะครับทุกคนครับถ้าคิดว่ามันจะลดราคาอะไรก็รอติดตามเลยแล้วกันนะครับทุกคนครับนกฟินิกอะไรต่างๆครับหมีแพนด้าหมาแมวเลยนะครับทุกคนครับนาไปตั้งชื่อเองเลยนะครับมาดูคอลเลกชันกันบ้างครับท่าทางของเราท่าทางตีลังกาอะไรต่างๆครับท่าทางแบบนี้ครับทุกคนครับนะงุ่มง่ามเต้นจนจุดสุดท้ายครับกระเป๋าก็เท่สุดเท่สุดแลของเรากล่องดวงจงดวงใจนี่ครับนะยานพาหนะนงหันนะแอร์บอร์ดสุดเท่สุดแลครับทุกคนครับดูดีบอร์ดน้ำแข็งอะไรต่างๆครับทุกคนโอ้โหลงทุนซื้อเลยนะครับนะบอกเลยว่าไม่ต้องซื้อของเท่ของแรไม่ต้องแบบว่าอยู่ใน ID นี้หมดนะครับทุกคนครับนะในราคา 1,600 บาทนั่นเองครับรหัสสินค้า 141 นั่นเองครับทุกคนตามมาดู skin ปืนกันบ้างว่ามีอะไรให้น่าสนใจครับนี่เลยครับ M4 Scorching Sand ครับทุกคน AK อัตราการยิงบวก 2 ด้วยนะครับ M14 สกากอซ่าของเรา SKS M249 อัตราการยิงด้วยนะครับฟาร์มัด XM8 ทุกคนลั่น2แบบว่า EVO ขั้นสูงสุดอะครับทุกคนลูกแก้ว 7 ลูกอะ ลูกแก้ว 7 ลูกพิมพ์เขียวอีก3อ่ะทุกคนดูดิโอ้โหกว่าจะได้มาทุกคนหมดเป็นหมื่นเป็นแสนเพชรอะครับนะ UMP ของเรา MP5 ครับทุกคนครับ MP40 นี่ก็เหมือนกัน EVO อีกแล้วครับทุกคนครับนะหูตึงๆอ่ะบอกว่า ID นี้ดวงน่าจะดวงดีมากครับของแบบว่าของเรนแล EVO ขั้นสูงสุดนะครับนะลูกกองไบโอฟอร์สครับทุกคนสไนเปอร์นะครับเยลโล่พูม่าพิสตันของเราก็ตามนี้มารีกระทะ4รูปแบบมีดดอทอีก5นะครับไม้บอลอีก3แล้วก็คาตานะ1นะครับนะฟีดของเราระเบิดมืออีก8รูปแบบมาระเบิดมือเนี่ยเยติบัดดี้นะครับแล้วก็ไอวอลอีก2ครับ อาเธอร์ของเราก็ตามนี้เลยครับในราคา 1,600 บาททักมาได้เลยนะครับโอเคครับก็อยู่กับรหัสสินค้า 142ในราคา 3,800 บาทครับ 3,800 บาทครับมาด้วยเลเวล 67 ครับทุกคนครับไลท์ 3,500 ครับทุกคนดูดินะครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยครับทุกคนเหลืองเตอร์ครับนี่เลยครับบอกเลยว่าสิทธิ์ขั้นสูงขั้นที่ 1 มาแน่นอนครับเห็นเสื้อแบบนี้แล้วนะครับมาดูแฟชั่นตัวละครกันบ้างครับโคโน่เคลลี่ฮายโตะวูฟ่าอโลกอะไรต่างๆตัวละครหลักพร้อมเล่นโอ้เยอะมากครับทุกคนครับนะบอกเลยว่าเกือบมีทุกตัวละครครับนี่ดูแฟชั่นหัวของเราครับทุกคนหัวโค้งหัวขาวอะไรต่างๆครับทุกคนครับนะมีแน่นอนครับว่าจะเป็นหัวบันนี่อะไรต่างๆครับนี่เลยครับสำหรับใครที่ต้องการหานะครับหัวบันนี่อะไรต่างๆดูดินี่ครับแล้วก็นี่ครับหัวก้ามดงก้ามดำอะไรต่างๆครับนะทุกคนนะแบบว่าหัวบาวงบาวันหัวมันยิ่งกล้องก็มีเหมือนกันครับทุกคนอู้ไอดีนี้สุดจริงอ่ะทุกคนนะราคา 3,800 บาทครับนี่ครับทุกคนครับนะบอกเลยนะครับน่าจะมีแมสปิดทรงปิดปากอะไรต่างๆก็มีเหมือนกันครับทุกคนดูดิสุดเท่สุดแรงเหมือนกันครับทุกคน 3,800 บาทครับทุกคนครับโอ้โหเสื้อ RUOK ก็มาเหมือนกันนะครับนะเห็นแค่หัวก็รู้เลยนะครับว่ามีหัวอะไรบ้างครับผ้าปิดปงปิดปากครับทุกคนดูดิผ้าปิดปากนี้น่าจะแรงเหมือนกันนะครับนะตาดงตาแดงอะไรต่างๆครับนี่เป็นไงนะครับมาดูเสื้อกันบ้างครับนี่นะครับเสื้อไก่8บิตอะไรต่างๆทุกคนดูเสื้อแบบว่าซีซั่น1 2ซีซั่น4นะครับนี่ครับเสื้อซีซั่น2 3 4ครับทุกคนครับมีแน่นอนครับนะ แล้วก็เสื้อแบบ RUOK อะไรต่างๆครับชุดกล้ามดำครับทุกคนดูดิสายลงสายแร่ต่างๆรวมอยู่ดีนี้เลยครับทุกคนแรงแดงซีซั่นทุกมีทุกซีซั่นอ่ะแรงแดงอ่ะ Red Line ครับทุกคนเสื้อยืด Red Line อะไรก็มีครับชุดนักบอลครับแล้วก็แจ็คเก็ตรอยัลครับทุกคนครับชุดหัวกะโหลกเสื้อซีซั่น5เอาเรื่องเหมือนกันนะครับนะ ID นี้นะครับชุดไก่8บิตครับทุกคนครับหลายคนต้องการหาใช่ปะแต่ว่า ID นี้ต้องมีท่าไก่ท่ากงท่าไก่แล้วไหนกุ๊กกุ๊กท่าไก่กุ๊กกุ๊กอ่ะทุกคนดูกางเกงของเราครับสายไฮไลท์เนี่ยทุกคนไม่ควรพลาดเลยนะครับนะน่าจะ ตอบโจทย์ได้ดีเลยครับในราคา 3,800 บาทครับทุกคนครับนะนี่เลยครับทุกคนครับแบบว่าเขาเรียกว่ากางเกงปีกนกนะกางเกงสายไฮลงไฮไลท์ที่ RUOK ชอบใส่นะครับรองเท้าเดทองเลดไออะไรต่างๆครับทุกคนครับนะสิทธิ์ขั้นสูงมาที่1แล้วเรารอไปลุ้นว่าจะมีกระเป๋ากระต่ายสีดำหรือเปล่าครับทุกคนครับนี่เลยครับสายไฮไลท์ของเรากระเป๋านะครับนะต่อไปดูชุดเซ็ตของเราครับโอ้โหเยอะมากมายครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแบบผู้ชายครับทุกคนแพ็กเกจแล้วก็นี่เลยครับทุกคนครับนะอื่นๆกันบ้างครับลูกกีตัน65ก็ลูกแก้ว2ลูกครับทุกคนดูดิโอ้โหเกียรติยศอะไรต่างๆไป 20,000 30,000นะทุกคนดูดินะครับมาดูแฟชั่นตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับตัดภาพที่เขาว่า อันนี้เลยนะครับผมชอบตัวนี้มากมายนะครับทุกคนครับนะหลายคนอาจจะคุ้นเจอเคยกันแล้วแหละครับนะทุกคนนะนี่เลยครับแฟชั่นหัวของเขานะครับนั่นก็มีหัวเป็นกงเพนกวินอะไรต่างๆครับทุกคนดูดิแล้วก็แฟชั่นแว่นตาครับทุกคนดูนะครับสิ่งขั้นสูงขั้นที่1ครับทุกคนหัว APELAPATO อะไรต่างๆครับใส่ไปเลยแล้วกันนะครับนะบอกเลยว่าแรงๆตึงๆมากับความแรงความตึงอยู่ที่นี่ที่เดียวเลยนะครับนะแฟชั่นนะครับนี่เลยครับไม่ว่าจะเป็นปากดวงปากดำอะไรต่างๆครับนี่มาดูเสื้อกันบ้างครับเสื้อของผู้หญิงว่าจะตึงแค่ไหนนะครับนะนี่เลยเป็นไง นี่ครับชุดซีซั่น1ซีซั่น2ซีซั่น3ซีซั่น4ครับทุกคนดูดิ ตึงๆเหมือนกันนะครับนะแจ็คเก็ตรอยัลครับซีซั่น5ของเราแล้วก็ชุดไก่8บง8บิตอะไรต่างๆครับนะมีแน่นอนครับมีให้เล่นมากมายหลายรูปแบบครับเอาไปเลือกสรรกันเลยนะครับทุกคนครับผมก็ค่อยแต่งตัวไม่เป็นหรอกนะทุกคนถ้าใครอยากแต่งตัวทุกคนก็ไปซื้อเลยนะครับนะมาซื้อแล้วก็ไปแต่งตัวให้ผมดูด้วยนะครับทุกคนครับแล้วก็นี่เลยครับแฟชั่นของรองเท้ากันบ้างครับนะมาซื้อแล้วไปแต่งตัวให้เท่ๆเลยนะครับทุกคนครับบอกเลยว่าแต่งตัวให้มันเท่กับผมอันนี้คือผมรีวิวไงผมก็ใส่ทุกชุดนั่นแหละครับทุกคนครับแล้วก็นี่ครับทุกคนมาดูคุรูหูกันบ้างครับใกล้ถึงละใกล้ถึงคอลเลกชันแล้วนะครับนะไม่ว่าจะเป็นลิงบาบูนอะไรต่างๆครับนกฟินิกซ์อะไรต่างๆมีครบทุกเซตครับทุกคนดูดิหมาแมวหมูอะไรต่างๆครับทุกคนนะมาดูคอลเลกชันกันบ้างครับนี่เลยครับท่าทางของเราไม่เป็นท่าไก่ครับทุกคนครับมาแน่นอนครับนะท่ามัมมี่ดงมัมมี่แดนอะไรต่างๆโอ้ท่าเยอะมากครับทุกคนดูดิโอ้โหเลื่อนลงมายังไม่สุดอ่ะทุกคนดูดิแล้วก็นี่เลยครับกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงครับกระเป๋าน้องต่ายนั่นเองครับทุกคนน้องต่ายสีดำน้องต่ายสีชมพูบอกว่าเคียงคู่กันเลยนะครับนะ มาดูกล่องดวงใจกันบ้างครับทุกคนครับกล่องดวงจงดวงใจอะไรต่างๆกล่องลงศพรอยัลหลอดนั่นเองครับกล่องศพของหลอดนะครับนะแล้วก็นี่ยานพาหนะครับมาดูเอบอร์ดสุดเท่สุดแรงของเราบอร์ดสังกะสีนะครับทุกคนชิ้นส่วนกะสวยนั่นเองครับบอกเลยแลอีกแล้วครับทุกคนครับ ID นี้นะครับนะมีบอร์ดแบบนี้ก็ต้องมีนะครับตะปูหนามของเรานะครับในราคา 3,800 บาทครับทุกคนครับนะรีบติดต่อกันเข้ามาเลยครับในราคา 3,800 บาทบอกเลยเท่ๆแลๆตึงๆนะครับทุกคนครับไข่ของอีสเตอร์ก็มีเหมือนกันครับทุกคนดูดิ แบบตาของผู้ดงผู้ดีอะไรต่างๆโอ้ยเยอะมากครับทุกคนครับยิ่งเป็น ID ที่แบบว่าเก่าแก่เนี่ยยิ่งมีเยอะนะครับทุกคนตาของผู้ดีอะไรต่างๆครับทุกคนดูดิโคตรเยอะครับทุกคนครับ นะต่อไปมาดูตาของเราครับนะทุกคนต่อไปมาดูอาวุธกันบ้างครับทุกคนครับนะว้าวว้าวแน่นอนครับทุกคนครับ M4 Scorching Sand ครับ AK Level 3 ครับ AK Unicorn AK มังกรอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับ M14 SCAR Arctic Titan 2 กระบอกเลยนะครับ SCAR Titan 2 กระบอกนะครับ SKS นะครับ M249 FAMAS ของเราดูดิ FAMAS damage แล้วก็ XM8 ลั่น 2 แล้วก็ M8 Evo ด้วยนะครับ MP M60 ครับ AN94 ครับทุกคนแล้วก็มาดู SMG กันบ้างครับ UMP ตัวนี้เลยนะครับ MP5 เลยครับ P90 MP40 ครับดูดินะครับ damage บวก2โคตรเท่โคตรแรงครับใส่กับหัวเมกะเกิลนะครับ สุดยอดจริงๆนี่ครับทุกคนครับแล้วก็ทอมสันของเราครับนะทอมสันอันนี้ก็คือไม่นำกลับมาขายนะครับ มาดูลูกซอง Dead Eye ครับทุกคนลูกซองหิมะ Winter Bridge ครับทุกคนแล้วก็สเปซของเรามาดู sniper ของเราก็มีตามนี้เลยนะครับดู pistol นะครับมาลีนี่เลยกระทะนะครับเป็นกระทะของนักแข่งนักแข่งมีแน่นอนครับนี่เลยกระทะนักแข่งมีหรือเปล่าครับมีดหัวตรงหัวตัดอะไรต่างๆ7ครับไม้เบสบอลครับนี่เลยนะครับกระบองตะปูแล้วก็คาตานะไฟฟ้าสิทธิ์ขั้นสูงบอกเลยว่าไม่นำกลับมาขายแน่นอนครับทุกคนครับดูฟิตระเบิดของเราระเบิดมีอยู่20 รูปแบบทุกคนไอดีนี้เป็นระเบิดเยอะมากครับที่ผมเคยเห็นมา ระเบิด ID นี้เยอะมากครับทุกคนแล้วก็ ice wall อีก 7 ลูกครับบอกเลยว่ามีใครที่ระเบิดมากกว่า 20มาเอามาอวดกันหน่อยมะเอามาอวดกันหน่อยมะระเบิดมากกว่า 20 เอามาอวดหน่อยนะครับในราคา 3,800 บาททักมาได้เลยนะครับโอเคครับผมก็อยู่กับสกา143 ในราคา 190 บาทนั่นเองครับทุกคนถูกเกินนะครับนี่เลยครับมาด้วยเลเวล 48 ครับไลท์318 ครับ10ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับบอกเลยว่าเติมเหมือนกันนะครับดูคอลเลกชันตัวละครกันบ้างตัวละครของเราเนี่ยมีเคลลี่โจเซฟลอล่าพาโลมาตัวละครหลักพร้อมเล่นเลยนะครับมาดูแฟชั่นกันบ้างครับหัวของเราก็ตามนี้เลยนะครับนะนี่ครับแฟชั่นแบบว่าแว่นตาของเรานี่ครับนะนี่แล้วก็ เสื้อผ้ากันบ้างครับนี่เลยนะครับสุดเท่สุดแรงครับในราคา 190 บาททุกคนราคาประหยัดมากมายครับนะชุดนักเรียนก็มีเหมือนกันครับนี่เลยนี่ครับรองเท้าของเราแฟชั่นกางเกงครับวันนี้รองเท้านี่ครับรองเท้าตรงรองเท้าแตะอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับทุกคนครับมาดูหนึ่งกันบ้างครับกีตาร์11 ลูกแก้วอีก 2 ลูกครับทุกคนดูดิโคตรตึงโคตรเวอร์นะครับทุกคนราคา 190 บาทได้ขนาดนี้เลยเหรอนะครับนะมาดูแบบว่านะครับเซตของผู้หญิงกันบ้างครับไม่ว่าจะเป็นหัวนางสีดงสีดาอะไรต่างๆอุ้ยดูดิชุดตึงๆหัวเอามงเอาหมวยอะไรต่างๆที่หลายคนอยากได้ครับดูดิ นะครับแล้วก็แฟชั่นเสื้อกันบ้างครับใส่ไฮไลท์อะไรต่างๆครับนี่เลยนะครับเราไปใช้กางเกงกันบ้างครับนะไม่ว่าจะเป็นกางเกงอะไรต่างๆครับทุกคนครบเซตเลยกางเกงดำกางเกงแดงจ่าดับจับเปาะอะไรต่างๆรองเท้าของเราก็ตามนี้นะครับแล้วก็ดูชุดเซตของเราครับเป็นชุดของเตี่ยวเซียนนั่นเองครับนะเตี่ยวเซียนนะครับทุกคนมาดูคู่หูตัวละครกันบ้างครับหูตัวละครบอกเลยว่ามีนกฟินิกส์อ่ะทุกคนอัพเต็มเลยนะครับนกไฟด้วยนะครับมี skin ไฟผมบอกเลยว่าลงไปยิงหัวให้มันแตกเลยครับนะท่าทางของเราท่าทางให้หัวใจไปมอบสาวที่โซนฟรีสไตล์ในราคา 190 บาทถ้าแบบว่าถ่ายรูปถ้าให้ดอกไม้เหมือนกันครับเอาไปทำคลิปแบบลง TikTok แบบว่าสวยๆงามๆเลยครับในราคา 190 บาทนั่นเองครับทุกคนครับ airboard สุดเท่สุดแรงไม้กวาดแม่มดครับทุกคนล่มชูชีพนี่เลยครับภาพพื้นหลังของเราก็มีตามนี้เลยนี่ครับทุกคนครับรูปภาพของเราดูดิมีเคลลี่ด้วยนะครับเอาไปเล่นสร้างห้องไม่มีใครเตะออกแน่นอนครับทุกคนครับมาดูอาวุธกันบ้างครับในราคาหลายกัน10 บาทเนี่ยได้อะไรกันบ้างครับทุกคนครับกอทรงกอซ่าครับฟาร์มัส XM8 ครับทุกคนแล้วก็ SMG ของเรา UMP MP5 P90 เฮ้ย skin ปืนก็มีเหมือนกันดูดิลูกซองไบโอฟอร์สนะทุกคนสไนเปอร์ pistol ของเราดูดิ pistol ทองก็มีเหมือนกันไม่นำกลับมาขายนะครับแล้วก็กระทะครับมีตัวตัดอีกหนึ่งครับดูฟิตของเราแล้วก็ระเบิดอีก 5 รูปแบบครับ ice wall อีก 2 อันนั่นเองครับทุกคนครับในราคา 190 บาทรีบซื้อมาเลยครับทุกคนเร็วๆเร็วๆเร็ว